เตรียมส่ง <coughs> มิดารินะครับผักชีล้อมผักชีน้ำเวียดนามนะฮะภาษาเกาหลีกับมิดารินี่ราก งอกแล้วนะครับ เอาไปทำกิมจิเอาไปใส่ยำใส่อ่อมใส่อะไรได้นะครับก็เป็น ปลูกแบบ <coughs> ปลูกดินเลนๆแฉะๆแบบนี้นะครับ วางไว้เดี๋ยวเขาก็จะเลื้อย เดี๋ยวเขาก็จะเลื้อยนะครับ โอเคนะฮะ นี่ครับ บัดน้ำหน่อยพร้อมส่งนะครับ โอเคนะครับ นะฮะเราก็จะ <coughs> เด็ดเป็นกำๆแบบนี้นะครับ นะฮะจะไป ทำอะไรก็ได้นะครับ ต้มยำทำแกงเอาไปยำกับปลาหมึก อร่อยมากนะฮะใส่แกงอ่อมอะไรก็ได้นะฮะนี่ เย็บนี่ออกดอกแล้วนะเป็นแปลงขยายพันธุ์ของเรา นะโอเคนะครับ จะส่งให้ลูกค้าก็นี่มีรากทุกต้นนะครับ โอเคฮะ อยู่ที่ไปรษณีย์ไทยนะครับจัดส่งกิ่งพันธุ์ ขุดไหลนะฮะแบบขุดไหล ผักชีน้ำเวียดนามผักชีล้อมสายพันธุ์เวียดนามนะฮะพันธุ์ดอกขาวเวียดนามเฟนเนล นะกลิ่นหอมฉุนแบบขึ้นช่ายนะฮะขึ้นช่ายผสมผักชีนะฮะ ตัวนี้เป็นยาเย็นนะครับ ใส่แกงอ่อมกินกับลาบปลา ใส่ยำต่างๆนะฮะตัวนี้ปลูกมาแล้ว1 ปีเนี่ยตัวเนี้ย ขุดไหลให้พร้อมเลยเนี่ยฮะรากเต็มๆเลย นะรากเต็มๆเลยนะโอเคนะครับฉะนั้นแล้ว ท่านได้ไปเนี่ยท่านก็ไปใส่ดินเลนๆนะครับที่ร่มลำไรลำไรหน่อยเดี๋ยวเขาจะเลื้อย เยอะเลยนะฮะ โอเคนะฮะสนใจติดต่อได้นะครับ0833025674ผักชีน้ำเวียดนามครับโอเคครับ